ไทยกับสปป.ลาวนะครับมีการหารือนะขอให้ช่วยอำนวยความสะดวกในการส่งออกสินค้าไทยผ่านแดนไปจีนและเวียดนามพร้อมตั้งเป้าผลักดันการค้าสองฝ่ายให้บรรลุเป้าหมาย 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2568 นี้ครับ นายพิชัย ณฤทธพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยการประชุมทวิภาคีกับนายมะไลทองกมะมสิกนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของสปป.ลาว ณ นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาว ว่าได้มีการขอให้ทางสปป.ลาวพิจารณากลับมาเปิดทำการด่านชายแดนที่ยังปิดอยู่นะครับและขอให้สปป.ลาวอำนวยความสะดวกการส่งออกสินค้าของไทยผ่านแดนไปจีนและเวียดนามผ่านเส้นทาง R3A R9 R12 และรถไฟลาวจีนซึ่งในช่วงกลางปีที่ผ่านมาสปป.ลาวครับได้มีการผ่อนปลนมาตรการให้รถบรรทุกสินค้าของไทยผ่านเข้าสปป.ลาวทำให้ไทยได้รับความสะดวกในการขนส่งผลไม้จากไทยไปสู่จีนได้อย่างดีพร้อมขอให้พิจารณาทบทวนระยะเวลาการขออนุญาตนำเข้าและออกยานพาหนะชั่วคราวในรูปแบบการท่องเที่ยวและขนส่งสินค้าจาก 15 วันเป็น 30 วันโดยทางรัฐมนตรีการค้ายินดีที่จะดำเนินการให้ไทยได้ตามคำขอนอกจากนี้แล้วไทยยินดีให้การสนับสนุนและความช่วยเหลือสปป.ลาวในการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการฝุ่นควันข้ามแดนอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการทำการเกษตรที่ยั่งยืนโดยสปป.ลาวขอให้ไทยรับซื้อสินค้าเกษตรจากลาวเพิ่มมากขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอันจะทำให้เศรษฐกิจของลาวขยายตัวและเพื่อจะมีการนำเข้าสินค้าจากไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
โอกาสนี้ก็ได้ยินดีกับความสำเร็จของสปป.ลาวนะคะ ในฐานะเป็นประธานอาเซียนในปีนี้ 2567 อีกด้วยค่ะ